เรียกว่าเซอร์ไพรส์แบบไม่ทันตั้งตัวกันเลยทีเดียวล่ะค่ะสำหรับนักแสดงสาวมายด์ ลภัสลัล ที่ล่าสุดถูกแฟนหนุ่มนอกวงการทายาทตระกูลดัง พาย สุนิต ภิรมย์ภักดี คุกเข่าขอแต่งงานไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในระหว่างทริปเที่ยวต่างประเทศด้วยกันค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะว่าที่เจ้าสาวอย่างมายด์ก็ได้เผยโมเมนต์พร้อมกับเขียนแคปชั่นคำว่า ไม่มีหน้าสวยๆเลย หน้าบูบี้ทุกรูป จบกันภาพในฝันยืนน้ำตาไหลสวยๆ เขาไม่ยอมคุกเข่าอีกรอบแล้วด้วยอะ ปอลอมีนาแล้วมีคู่หมั้นแล้วจ้า ว้าวว้าวว้าวเจ๊บันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับความรัก 7 ปีของทั้งคู่ด้วยนะคะ เปิดตัวพร้อมขอแต่งงานไปเลยสวยๆ ใช่ไหมล่ะคะสาวมายด์